ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
Ultimate. Shut down. You have defeated an enemy. Double kill.
เหลืออีกสิบวินาที
ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม SMILE game นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนการ เล่นหมึกนะครับ ไม่ใช่หมึกไดน่านะครับ หมึกซับนะครับ หรือว่าหมึกลมนั่นเองนะฮะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
อ่าเกมนี้ เรามีแวนเป็น carry นะฮะ เราก็ต้อง ไปยืนเลนกับแวนนะฮะ ก็ไม่เชิงเชิงยืนเลนกับแวนหรอกฮะ แล้วก็ต้องเดินเกมนะฮะ
ศัตรูไปด้วยกัน
อ่า อย่างเช่นในเกมนี้นะฮะ
ช่วยดู
อันดับแรก
เรส
ดูเหมือนว่าฝั่งนู้น
เลนบาง
เขาจะมี sup เป็นแจ็คนะฮะ แน่นอนฮะ เขาต้องมาเวทป่าเราอยู่แล้ว เราก็ต้องเดินมา กัน buff ฟ้า ให้ อ้อยนะฮะ เพราะว่า แจ็คมันจะมาดึง buff เรานะฮะ โอเค วันนี้เราก็ต้องไล่แจ็คไปไกลๆนะฮะ ดูเหมือนว่านาตายาเขาจะมาช่วยนะฮะ โอเค เล่น mage ก็ต้องช่วย sup นะฮะทุกคน จังหวะนี้เราก็บวกบวกไปนะฮะ ดูเหมือนป่าเราจะมาแจมด้วยนะทุกคน โอเค เขาต้องการเวทป่าเรา เราก็ต้องเวทป่าเขาคืนนะครับทุกคน ก็ถือว่าเจ้ากันไป โอเค จังหวะนี้ว่าไงครับ เราต้องฆ่าได้แล้วทุกคนจังหวะนี้ เพราะเรามาตั้ง สามตัวเลยนะครับ โอ้โห มีก็แตกไปแล้วเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้เราก็ต้องกลับนะฮะ ได้แล้วก็ต้องถอยนะทุกคน
An enemy has been defeated.
ต้นเกมเราได้มาห้าคิวก็ถือว่า รวยนะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยครับ เกมนี้เราจะได้เล่นง่ายนะครับทุกคน ไม่ต้องห่วงเกมนี้ โอเค ดูเหมือนกลางเราจะ มีบวกอีกแล้วฮะ เราก็ต้องไปช่วยนะครับทุกคน
เฮ้ยเพื่อนอย่าเคลียร์คีปอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอตีก่อน
ดูเหมือนแจ็คเขาจะไม่ยอมง่ายๆนะฮะ แจ็คเขา
เฮ้ย
ต้องการคิวคืนนะครับทุกคน โอเค แล้วก็กดสติกเกอร์ให้กวนตีนนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็ต้องมาล่างนะฮะ มาดูแวนนะฮะ โอเคครับ ว่าไงฮะ จังหวะนี้ เขาสามคนแล้วก็สามคนนะทุกคน โอเค เหมือนว่าป่าเราจะบวกเลยนะฮะ ต้องระวังแจ็คดึงนะทุกคน อ่ะ จากนั้นเราก็ต้องมาเอามังกรนะครับ เพราะว่าเกมเราได้เปรียบเราก็ต้องเอามังกรนะทุกคน โอเค จังหวะนี้เราก็ ต้อง ยืนให้ carry นะทุกคน โอเค แล้วก็ ulti ยัดหน้าไปเลยฮะ จังหวะนี้ โอเคครับ เหมือนป่าเขาจะมาแล้วนะทุกคน นาคอสนะฮะ ว่าไงครับ จังหวะนี้ป่าแล้วก็ ไม่เอานะฮะ เราต้องเดินเกมนะทุกคน เดินให้ทั่ว map นะ ให้แบบฝั่งเรามองเห็น map ได้นะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่นะ ดูเหมือน เห็นไหมฮะ โดนดูดนะฮะ นาตยา โอเค แล้วก็ต้องช่วยนาตยานะทุกคน เห็นไหมฮะ เรามี skill สองเป็นเกราะด้วย นาตยาก็ไม่แตกนะทุกคน ก็เกือบแตกนะ แล้วก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนนะครับ เพราะเราเล่นรวมนะทุกคน อ่า จังหวะนี้เราก็ต้องรอแวนมาที่เลนนะฮะ เราต้องยืนเลนรอแวนก่อนนะทุกคน creep มาแล้วก็ต้องเคลียร์ creep ไปนะทุกคน ดูเหมือนว่า carry เขาจะ อยู่เลนเหมือนกันนะ โอเคครับ เขาอยู่สองตัวเลยนะฮะ เลนล่างของเขานะฮะ วันนี้ว่าไงฮะ เห็นแจ็คอยู่ในพุ่มแล้วก็ต้องไปปาดแจ็คนะทุกคน เห็นไหมฮะ แจ็คดึง carry แล้วก็ ulti ยัดหน้าเลยนะทุกคน ป่าแล้วก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็บวกบวกเลยนะฮะ เกมนี้ ก็ต้องฆ่านะครับ โอเค นาคอสเขาก็มาแล้วนะ น่ะ เรียบร้อยนะฮะ เราได้คิวด้วยครับทุกคน โอเค ก็ต้องทำเว็บนะทุกคน เคลียร์คลิปก่อน รอแวนนะฮะ แวนมาแล้วก็ กันแวนนะครับทุกคน ดูเหมือนแวนจะเอาเลยนะครับ flicker โยกเลยนะครับเมื่อกี้ สุดยอดเลยครับ แวนตัวนี้ไม่ธรรมดานะทุกคน ดูเหมือนเขาจะห้าวเกินไปนะครับ แวนตัวนี้ <laughs> จังหวะนี้เราก็ต้อง กวนตีนแจ็คนะฮะ warp กวนตีนแจ็คนะครับทุกคน <laughs> ปั่นนะครับ เราต้องพยายามปั่นนะครับ ให้เขาแบบ
Enemy has been defeated.
หลุดเกมให้ได้นะทุกคน <laughs> โอเค
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ skill สองแล้วก็
โอ้ยเหี้ย
โดดให้เพื่อนนะครับ เพิ่มเกราะให้เพื่อนนะครับ ทุกคน
An ally has
เห็นไหมครับ เราก็ต้องได้นะครับ
defeated.
เห็นไหมฮะ
Enemy has been defeated.
จังหวะสวนเราก็ต้อง ulti ยัดเลยนะครับทุกคน
Destroyed a tower.
โอเค จากนั้นเราก็ได้บนแล้วเราก็ต้องเดินเกมฮะ เดินกลางฮะ ดูเหมือนนาคอสเขาจะ
Defeated.
มาออกกลางนะฮะ เพราะว่านาตาย่ามาอยู่บน เอออยู่ล่างตลอดเลยนะทุกคน
Destroyed.
กลางก็แบบ ไม่มีตัวเคลียร์คลิปให้ก็เลยต้องแลก กับบนนะฮะ เออกับล่างนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับที่พูดผิดผิดถูกถูก เพราะว่าผมเติมมา <laughs> เราเล่นครับทุกคน โอเค จังหวะนี้ เราว่าไงฮะ
Tower has been destroyed.
แพนด้า
An enemy
แพนด้าได้นะทุกคน เราต้องไป ช่วยนะ เพราะเราเป็น sup เราก็ต้องยืนรับ damage ให้ทีมนะครับ ทีมเราจะได้เล่นง่ายนะฮะ เพราะเรารับ damage ให้ทีม โอเค จังหวะนี้เราก็มาเอา Dark Slayer ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ยอมง่ายๆนะทุกคน ทำการบวกกันยับ แล้วก็ ulti ยัดไปนะฮะ ulti เพื่อทำลายจังหวะ เพื่อตันนะฮะทุกคน จากนั้นเราก็ ไล่เลยนะฮะ ไล่ฆ่านะครับทุกคน โอเค แล้วก็ต้อง เดินนำนะฮะ เป็น sup ก็ต้องเดินนำหน้านะครับทุกคน ไม่ใช่ sup เล่น sup แล้วไปอยู่หลัง carry มันก็ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เกมนี้ mage เราก็เล่นดีนะทุกคน นาตยา กับ carry เรา เข้าป่าแล้วด้วยนะฮะ ก็ดีทุกคนนะฮะ เกมนี้ ดูเหมือนว่าแจ็คเขาจะไม่ค่อยทำอะไรได้นะฮะทุกคน แต่ถ้าเขาแบบ ดึงแม่น ดึงโดน ทำเกมจังหวะได้ อ่า อันนี้เราก็ จะเล่นยากเหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ต้องเดินกับ carry นะฮะ พา carry เดินนะครับ ว่ากลางแตกแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปกับ mage ละ โอเค
ไม่มีอันตีปะ
ตัวนี้ ว่าไงฮะ
ไล่มันดิ
ดูเหมือนป่าเราจะอยากได้ป้อมมากๆเลย แต่ก็ดีแล้วแหละครับทุกคน
super creep ถูกส่ง
โอเคครับจังหวะนี้ แล้วก็ ulti ยัดหน้าไปนะฮะ ไม่โดนนะครับทุกคน เรามี ulti แล้วก็ใช้ใช้ไปนะครับ ไม่ต้องห่วง ulti นะทุกคน เห็นไหมฮะ เราเดินเกมได้ carry เราก็เล่นได้นะครับทุกคน ดูเหมือนอันนี้ carry จะห้าวไปหน่อยนะเฮ้ยไม่ใช่ carry ดิทุกคน ขออภัยด้วยเป็นนาตยาครับ <laughs> โอเค เกมนี้เราก็ต้องออกล้างดีกว่านะครับ ล้างแจ็คโดดนะทุกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่าเราก็ต้องเดินกับ carry นะ ให้ carry เขายิงฟรีได้นะครับทุกคน เราก็ต้องยืนรับ damage ให้ carry นะครับ นั่นเห็นไหมครับ ulti ulti โอเค จังหวะนี้แล้วก็โอ้โห บอกยับเลยครับทุกคน ยืนรับ damage แบบจ๋าๆเลยครับ ดูดิครับ ดูดิครับ โอ้โห อ๋อ เกือบแตก ป่าเราเกือบแตกนะฮะ ดูเหมือนนาคอสเขาจะสู้ไม่ได้แล้วเขาจะไปแยกดันนะทุกคน โอเค จังหวะนี้ว่าไงฮะ อ่ะ แล้วก็ฮิวให้นะฮะ ช่วยเหลือ carry นะครับ เพราะ carry เป็นตัว damage หลักๆของทีมนะฮะ โอเค ดูเหมือนฟอร์เขาจะลำตึงเกินนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้เราก็ต้องบวกเลยฮะ ulti ยัดหน้าเลยฮะ ไม่เชิงบวกหรอกทุกคน โอเคฮะ ว่าไงฮะ จังหวะนี้ โอเค แพนด้ามาแล้ว สวยเลยฮะ จังหวะนี้เราก็บวกเลยครับ เต็มที่เลยครับ เพราะว่าทีมเรามาเยอะ โอเค เห็นไหมฮะทุกคน ไฟนี้เราก็ชนะกินเต็มๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากฮะ โอเค ว่าไงครับจังหวะนี้ เห็นไหมฮะ skill สองแล้วก็โดด แล้วเพิ่มเกราะให้เพื่อนด้วยนะ ฟอร์เรนว่าไงครับ ฟอร์เรนไม่ทันได้ลำเลยทุกคนแตกแล้ว เห็นไหมครับทุกคน เกมนี้แล้วก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ อันนี้ rank คอนนะฮะ คอนห้าหกดาวนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เอาละครับ ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย
Wanna listen to my